สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราชาแนล เอ้า ตื่นหรือยัง หมอ Come here. มาพี้ มาพี้ เอาบอกว่ามาพี้มันไปเสยตัวเว้ยอยู่ ช่องอินทิราชาแนลนะคะ อ๋อ งัวหลุดคอกพี่น้องเอ้ย มาพี้ มาพี้เร็ว มาพี้ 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 เอามา มาเสยเตเวยอยู่ ถ้าข้อยเว้าอังกฤษมันสิย่างมาย่างมาเด้ Come here. Come here. มอ มอ <laughs> มอเต็มมา มอ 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 Come here. <laughs> ไปละ โอ้ย บอกว่ามาพี้ มาพี้ก็บ่มาเนาะ โอ้ยเนาะ มาทำไม มาทำไม คันแข้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะ หยอกๆ หัวมันหมดจ้ะ สวัสดีค่ะ